เจอข่าวตำรวจเครียดมาหลายวันลองมาดูมุมดีๆของเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับผู้การ สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ในวันฉีดวัคซีนคลายความเครียดกันบ้าง ที่สมาคมชาวไร่อ้อยเขต 6 กำแพงเพชร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองกำแพงเพชร จังหวัดกำแพงเพชร บรรยากาศในการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 ให้กับประชาชน สร้างภูมิคุ้มกันหมู่ โดยในวันนี้มีประชาชนทยอยเดินทางมาฉีดวัคซีนกว่าพันคน มีเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ อสม.เจ้าหน้าที่กรมการปกครองอำนวยความสะดวกบริการให้กับประชาชน ซึ่งที่แปลกไปในวันนี้มีการนำวงดนตรีมาขับกล่อมร้องเพลงให้กับประชาชนและเจ้าหน้าที่ได้ฟัง สร้างความเพลิดเพลินผ่อนคลายความเครียด มีการโยกย้ายส่ายเอวเต้นไปตามจังหวะความสนุก เสียงร้องที่ได้ยินอยู่นี้เป็นถึงระดับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ พลตำรวจตรีระวีพัฒน์ อมรมุนีพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชรที่มาสร้างความสนุกสนาน เรียกได้ว่าทั้งเสียงและลีลาไม่แพ้นักร้องอาชีพเลยทีเดียว ส่วนนักดนตรีส่วนหนึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งเป็นอีกภาพหนึ่งของมุมดีๆระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับประชาชน จากการสอบถามบุคลากรทางการแพทย์ ที่มาปฏิบัติหน้าที่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชน เปิดเผยว่า วันนี้รู้สึกมีความสุขมาก มีเพลงให้ฟังด้วยในวันนี้สร้างความผ่อนคลายให้เจ้าหน้าที่ รวมถึงผู้ที่มารับการฉีดวัคซีน ลดความกังวลสร้างความสุข เกิดความประทับใจให้กับเจ้าหน้าที่และผู้รับการฉีดวัคซีนในวันนี้เป็นอย่างมาก
ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ มาแล้ว สาวสิ่งยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้า แม่มาฟ้าเรือตันแต่บ้านเรือมาตันเอามาตอนสาย โอ้แก้มสอง สาว ดูสิ สวย